พิ่นก็เลยว่า ผู้ชายคนนี้นะที่มาเข้าฝันแม่ใหญ่หน่อยนะมีตัวตนจริงพี่น้อง มีตัวตนจริงๆเนาะมีตัวตนจริงแบบว่า เพิ่นประสบอุบัติเหตุเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนที่ว่าแม่ใหญ่หน่อยไปอยู่กรุงเทพนะช่วงแม่ใหญ่หน่อยบ่อยู่บ้านนะเขาประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์แหกโค้งมานี่คนน่ะ คนน่ะก็ไปกอด แบบกอดเสาอันเสาไอ้
เสากิโล
เสากิโลน่ะพี่น้องกอดเสากิโลบัดนี้อัน เสียชีวิตยุงสีเล็กคอก็ยุงสีกอดยุงสีเนาะ
ผมเขาก็ยุ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่หัวไหล่ไปนาของน้าแม่ยายจ้อยนั่นล่ะเนาะเผอิญมาหาแม่ยายจ้อยแต่ว่าเราเราบ่อยู่เราอยู่บ้านเนาะจ้ะธรรมดาเราก็สิอยู่นานั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่พอเราเนาะก็สิมาเว้าเรื่องหวยนั่นล่ะพี่น้องเนาะเป็นประสบการณ์จริงของแม่ยายหน่อยเองเนาะแต่ก่อนพอเราก็มักเล่นมักเล่นการพนันมาสั่นทอพี่น้องเนาะเรามักเล่นไอ้หวย มักเล่นเลขนะแต่ว่าเราก็ซื้อบ่หลายดอกซื้อตามไอ้อันเงินเราเรามีนั่นแหละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแต่เราซื้อทุกงวดทุกงวดพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ค่อยถือเลยโดนๆเราจะถือเทื่อนึงเนาะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะแม่ใหญ่หน่อยฝันตอนน้อยๆนะฝันก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยบอกพ่อว่าพ่ออันเขาฝันได้เขาฝันได้แปดสองเด้อก็เลยบอกพ่อจังซี่นะแปดสองมันสิออกอยู่บ่ลูกวันนี้เมื่อนั้นพอดีมันเป็นวันที่สิบหกเนาะวันนี้พ่อก็เลยไปตลาด คือเราจะไปตลาดทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเนาะสมัยก่อนก็จะนั่งรถสองแถวไปนะพี่น้องเราเวลาเวลาเราไปนี่ เราจะมีเงินหลายปานใดหรือหน่อยปานใดเราก็ไปขอให้แต่เราได้ไปว่าซั่นเถอะขอให้เราได้ไปแล้วซื้อยี่สิบบาทสามสิบบาทก็สร้างเราก็ต้องไปของเราจั่งซั่นนะแล้วเวลาเราไปแล้วเราบ่กลับง่ายเด้เพอจิรอจะนั่งหวยออกสี่โมงเย็นแล้วเราสิกลับรถเที่ยวสุดท้ายคือรถห้าโมงแลงเนาะเรากลับบ้านนะคือว่าเรากะว่าคันเราถือแล้วก็รับรับเงินมาจากตลาดเลยจังซี่เนาะเราก็เฮ็ดจังซี่ทุกครั้งแหละแล้วบัดนี้มื้อนั้นแม่ใหญ่หน่อยก็ฝันเนาะฝันแล้วก็บอกเรา เป็นครั้งแรกที่บอกที่บอกแล้วก็บอกครั้งแรกที่ฝันตอนตอนน้อยๆนะเราบอกแล้วแล้วเราก็ไปตลาด แล้วเราก็ซื้อเนาะงวดนั้นเราถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งสมัยก่อนเนาะซื้อถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดสองแล้วก็ถูกใต้ดินอีกพี่น้องเอ้ยเราลงจากรถสองแถวได้เราฟ้อนมาบ้านเลยเราเราเราดีใจหลายไหมดีใจที่ว่าอัน อันแม่ใหญ่หน่อยบอกเลขแล้วถือเนาะตอนน้อยๆนะแล้วก็ผ่านมาหลายปีพี่น้องผ่านมาหลายปีแบบว่า จนว่ากระทั่งเราจากไปเนาะจนว่าแม่ใหญ่หน่อยอันมีลูกมีหลานแล้วน่ะพอเราจากไปนะพี่น้อง บนหัวนอนแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันจะมีปิ๊บอยู่ใบหนึ่งเนาะปิ๊บใส่ขนมนะพี่น้อง เออยายเอ็มแล้วจะมีปิ๊บอยู่ใบหนึ่งใส่ขนมไม่หน่อยเนี่ยคือบ่ค่อยได้สนใจอันที่นอนเพนเนาะเวลาผ่าไปซัก
มันจะ แสดงว่าตังค์ใช่ไหม
ไม่ใช่ เวลาเวลาผ่าไปซักก็คือจะเอาอันเก็บเสื้อผ้าไปก็บ่ค่อยแบบมันมีเตียงน้อยๆแล้วก็ที่นอนเราบ่ค่อยยุ่งกับที่นอนเราส่ำใดนะ ไปเปิดปิ๊บนะยืมลอตเตอรี่นะเกือบเต็มปิ๊บนะ
หืม ถูกไหมหรือว่าบ่ถูก
ไม่เคยถูกเลยเราซื้อแล้วเราก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้เกือบเต็มปิ๊บนะจักว่าจักสิบปีจักจักกี่สิบปีเนาะเกือบเต็มเกือบเต็มกับปิ๊บปิ๊บที่ว่าเขาเอาขนมเอาขนมมากิน
โอ้จะใส่ไว้ ถ้า ถ้าเป็นตังค์ในหลายด้วยนะ
แม่นกันเป็นต่างก็ได้หลายเนาะแม่หน่อยก็นั่งคิดว่าโอ้ยพอใจแม่นเจ้าเนาะ คือช่วงช่วงที่แม่ยายหน่อยมีครอบครัวน่ะ เราก็เคี่ยวให้ไปตลาดพาเราไปตลาดทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งคือเก่าเด้พี่น้องพอถึงวันที่หนึ่งปุ๊บเราสิแบบ ละอืมยิกยักคิ้วใส่กับหูแล้วคือ คันแม่ยายหน่อยบ่ไปก็ให้ลูกเขยพาเราไปจังซี่นะพาเราไปทุกมื้อทุกครั้งเลยว่าซั่นเถาะจนกระทั่งเราเสียไปนั่นแหละก็จนกระทั่งได้เห็นนั่นลอตเตอรี่ในปิ๊บล่ะแม่ยายหน่อยก็นั่งคิดโอ้ยเสียดายเงินเด้เสียดายเงินเด้ <coughs> แต่ว่าแม่ยายหน่อยก็บ่น่าเชื่อว่าแม่ยายหน่อยสิได้เดินตามรอยพ่อเนาะเดินตามรอยพ่อเจ้าของนะพี่น้อง เริ่มแรกแหกหมานเลยเนาะจิบอกให้ฟังเริ่มแรกเลยที่ว่า แม่ยายหน่อยมาเล่นหวยนี่เริ่มแรกที่จริงบ่เล่นบ่เป็นเล่นบ่เป็นจังได๋ก็เล่นบ่เป็นซื้อบ่เป็นเนาะ แล้วบัดนี้มันช่วงลูกอ่อนเนาะพี่น้องลูกคนใหญ่น่ะลูกคนโตน่ะ อันตอนนั้นอายุได้ประมาณขวบนึงเนาะแม่ยายหน่อยกับแฟนก็คือ พอเฮ็ดนาแล้วภาคบ้านเฮาภาคอีสานมันเฮามันก็บ่มีงานอิหยังเนาะ ก็เลยคิดสิขายลูกชิ้น สิขายลูกชิ้นบัดนี้เงินก็บ่มีน่ะยืมเงินจะไปซื้อลูกชิ้นไปซื้อทุนซื้อหยังคือคือบ่มีเงินเลยเนาะ
อืม
บ่มีเงินเลยก็บัดนี้ก็แนมหน้ากับแฟนเฮ็ดจังไดเนาะเฮาจังสิมีเงินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้มื้อนั้นมื้อนั้นพอดีมีคนมาขายหวย เออมีคนมาขายเลขเนาะมีคนมาขายเลขวันนี้แม่ใหญ่หน่อยน่ะ มีเงินติดตัวอยู่ ประมาณสามสิบบาทนั่นล่ะ สิซื้อนมให้ลูกอะทั้งทั้งทั้งอยากเสี่ยงดวงว่าซั่นเถาะ ที่อยากเสี่ยงดวงน่ะย้อนหยังวะติย้อนสองคืนที่ผ่านมาน่ะ แม่ใหญ่หน่อยฝันเห็น ฝันเห็นอยู่ทางโค้งทางโค้งแบบทางโค้งบ้านแม่ใหญ่หน่อยน่ะ สมัยก่อนทางโค้งตัวนี้มันจะเป็นดินทรายเนาะเป็นดินทรายแล้วมันจะมีอันมันจะมีต้นต้นแดงมันจะมีแบบ คนก็จะโดนผีหลอกดูจังซี่นะแล้วพอเขาพัฒนาขึ้นแล้วเขาก็จะเป็นถนนถนนลาดยางเนาะทางเส้นใหญ่นะ แล้วก็แม่ใหญ่หน่อยก็บ่อยู่บ้านหลายปีก็คือบ่รู้ว่าเส้นทางนี้มันเกิดอุบัติเหตุอิหยังนี่คือบ่รู้เนาะแล้วแม่ใหญ่หน่อยน่ะฝันว่ามีผู้ชายคนนึงน่ะหนุ่มๆอยู่เด้ ใส่ใส่เสื้อสีขาวแขนยาวเนาะติดกระดุมแขนยาวน่ะ <coughs> มาบอกแม่ใหญ่หน่อยว่า สิบอกเลขเด้อซื้อเอาแน่นซื้อเอาแน่หาสองศูนย์เพิ่นว่าน่ะซื้อเอาแน่ คันเจ้าถูกแล้วเจ้าก็ใส่บาตรให้ข่อยแน่เด้อเพิ่นว่ามันบ่มีคนใส่บาตรให้เพิ่นว่าน่ะ วันนี้แม่ใหญ่หน่อยบ่บอกผู้ใดฟังเลยเนาะ ก็เลยสิอยากลองเสี่ยงเบิ่งว่าซั่นเถาะพอดีเขามีคนมาขายเลขก็เลยลองเนาะลองเบิ่งก็เลยซื้อ
สามตัวเลยนะ
เงิน เงินน่ะซื้อเด้อห้าสองจำได้ติดจำได้ติดติดใจติดตาจนทุกมื้อนี่เนาะซื้อห้าสองศูนย์สิบคูณสิบ ห้าสองศูนย์นี่พี่น้องสิบคูณสิบ แล้วก็ซื้อสองศูนย์ สิบคูณสิบบ่กลับเด้พี่น้อง ตังค์ไม่อยู่ห้าสิบบาทนะ ตังค์ไม่อยู่ห้าสิบบาทนะบ่แม่นสามสิบบาทห้าสิบบาทเนาะก็เท่ากับว่าหมดไปละสี่สิบบาทเนาะ ก็คือบ่กลับเด้ศูนย์สองยังบ่ได้เอาแต่สองศูนย์ก็หาสองศูนย์ก็ซื้อแบบก็คิดว่ามีแค่นั้นก็คือแค่นั้นแล้วก็บ่บอกผัวมันได้ว่าซื้อเพราะว่าบ่เคยซื้อเลขนะ บัดนี้ ก็เหลือตังค์อยู่สิบบาทก็ไปซื้อนมกล่องให้ลูกกินเนาะคิดในใจว่าป๊าดคันเลขบวกมาแลงนี่ สิเฮ็ดจังไดเนาะแต่ก่อนปลาทูก็เข่งละประมาณยี่สิบห้าบาทเนาะ ก็คือว่าคันคันเงินคันเงินนั่นคันเงินบ่ซื้อหวยก็คือจะได้ซื้อปลาทูจังซี่นะยิ้ม
อืม
แต่คิดในใจเฮ็ดจังไดเนาะข้อยเขาก็ยกมือไหว้สาธุเด้อให้ถูกแน่ให้ถูกแน่จังซี่นะบัดตานี้พี่น้อง พอตกค่ำมาเนาะตกค่ำมาไม่ใช่หน่อยก็เล่นตามภาษานั่นแหละ วันนี้พอแป๊บนึงอันคนที่ขายหวยก็แล่นมาบอก มึงมึงถือมึงถือเลขมึงถือเลขพุ่นนะ ก็เลยเฮ้ยมันออกอีหยังมึงถือทั้งหมดเลยเพิ่นว่าน่ะพี่น้องถือทั้งหมดเลยก็เท่ากับว่า อันมันออกคือถือถือบนนะพี่น้อง ถือทั้งโตดทั้งเต่งหาสองศูนย์แต่ก่อนเขาให้บาทละห้าร้อยเนาะหาสองศูนย์สิบบาทก็ได้หาพันแล้วก็ถือโตดอีกสิบบาท กับเท่ากับว่าหกพันแล้วก็ถือสองโตอีกสิบบาทแต่ก่อนมัน
บาทเจ็ดสิบ
ไม่แต่ก่อนมันแปดสิบ
บาทแปดสิบ
อืมแต่ก่อนมันแปดสิบเนาะ ได้เงินแบบ
หกพันแปด
หกพันแปดร้อย พี่น้องเอ้ยข่อยอยากห้องไห้ข่อยแบบห้องกรี๊ดกรี๊ดแบบเป็นครั้งแรกที่ซื้อซื้อครั้งแรกแล้วก็ถือครั้งแรกเลยนะพี่น้องซื้อเทื่อเดียวแล้วก็ถือเทื่อเดียวเลยครั้งแรกนะครั้งแรกเลยนะก่อนจิบก่อนจิมาเป็นคน
ก่อนที่เล่นเป็นนี่
เออก่อนจิเรียนเป็นนะบัดนี้ถือไปสั้นเมดสั้นเมดจังซี่แหละบ่เคยถือเนาะสั้นเมดบัดนี้ก็เขาก็เอาเงินมาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยเขาขอเบียร์ก็ให้ซื้อเบียร์เขากินเนาะร้อยกว่าบาทเนาะ บัดนี้ <coughs> บัดนี้ก็เลย ย่างไปถามอันอันพี่สาวพี่อันฮู้จักกันอยู่อยู่ทางโค้งนะก็ไปบอกความฝันให้เพิ่นฟังว่าก็แล้วข่อยก็ถือเลขจังซี่บอกว่า เพิ่นบอกว่าเอ้า หน้าตานุ่มๆใส่เสื้อสีขาวแม่นบ่ก็เลยว่าแม่นเพิ่นก็เลยว่า ผู้ชายคนนี้น่ะที่มาเข้าฝันมีใหญ่หน่อยน่ะ มีตัวตนจริงพี่น้องมีตัวตนจริงๆเนาะมีตัวตนจริงแบบว่า เพิ่นประสบอุบัติเหตุเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนที่ว่าแม่ใหญ่หน่อยไปอยู่กรุงเทพนะช่วงแม่ใหญ่หน่อยบ่อยู่บ้านนะ เขาประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์แหกโค้งมานี่คนน่ะคนน่ะก็ไปกอด แบบกอดเสาอันเสาไอ้
เสากิโล
เสากิโลน่ะพี่น้องกอดเสากิโลบัดนี้อันเสียชีวิตยุงสีเล็กคอก็ยุงสีกอดยุงสีเนาะเสื้อก็สีขาวพี่น้องนุ่มเด็กนุ่มน่ะ อันเพิ่นก็บอกให้ฟังเนาะ ป๊าดแม่ใหญ่หน่อยขนลุกสู้เลยพี่น้องเอ้ย บัดตอนนี้ตื่นขึ้นเช้าก็ใส่บาตรให้เพิ่นเนี่ยบัดนี้ใส่บาตรเฮ็ดตามคำที่เพิ่นบอกล่ะเนาะเพิ่นมาให้โชคนะ บัดนี้ก็ใส่บาตรให้เพิ่นอย่างดีแหละพี่น้อง แต่ว่า พออีกสองมื้อผ่านมาอีกสองมื้อผ่านไปก็คิดกับแฟนว่าเออเฮาได้ทุนแล้ว เฮาก็สิต้องแบบว่าอัน จิไปอันซื้อลูกชิ้นมาขายตามตามเจตนารมณ์ที่ที่ที่คิดไว้จังซี่นะ
ที่ขายของ
เออบัดทีนี้ก็เลยอัน บัดทีนี้ก็เลยพาแฟนแฟนก็เลยซื้อเหล็กมาต่อพ่วงรถไถน่ะพี่น้องซื้อเหล็กมาต่อพ่วงรถไถบัดนี้สิต่อพ่วงเพื่อขายลูกชิ้นนะอันแม่ค้าก็บ่เคยดอกอาชีพแม่ค้าก็บ่เคยเฮ็ดดอกแต่คิดจะเฮ็ดเพราะว่าต้องดิ้นรนมาสั่นถ้าพอมีลูกแล้วนะ บัดทีนี้แฟนน่ะต่อพ่วงรถไถน่ะพี่น้องต่อบ่เป็น ธรรมดาพ่วงรถน่ะยิ้มธรรมดา
อืม
พ่วงจะต้องอยู่ด้านซ้ายเนาะ
เออไปต่อขวาดิ
คน ฮะ
ต่อทั้งขวาสิ
เออเราบ่ต่อ
<laughs> จะไปยังไงที่นี่
เราบ่ต่อพ่วงทั้งขวา
เออจะไปยังไงที่เนี่ย
เออเฮาก็บอกว่าเฮาก็บอกแฟนว่ามันบ่แม่นเด้เฒ่ามันต้องต่อทางซ้ายเด้อย่ามาเถียงมันน่ะน่ะอันแฟนน่ะอย่ามาเถียงมันน่ะน่ะ
เออ
อันเฮาก็บ่กล้าเถียงเขาเนาะแต่เฮาน่ะจำได้ว่ามันต้องอยู่ทางซ้ายบัดนี้พอต่อแล้วนะยิ้ม
ไอ้บ่เป็น
ต่อแล้วบ่แม่นเราก็พาขี่ไปนาเพื่อจะไปตัดไม้ไผ่มามาเฮ็ดไอ้เฮ็ดไม้เสียบลูกชิ้นนะเออนั่นแหละบัดนี้ขี่ไปพี่น้องเอ้ยขี่ไปได้บ่พอสองกิโลอันอยู่บ้านหนองสร้างนะเออขี่ไปบัดนี้
เออจะลงชื่อนี่ เออเออ
เราแหกแหกโค้งนะยิมแหกโค้งลงนะ
เออ
ปิ้วรถน่ะ เออรถกลับไปอัน อันบัดนี้ใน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 รถไฟน่ะมันจะมีในรถในรถพ่วงน่ะมันจะมีมันจะมีไม้ไม้ไผ่อยู่น้ำอันนึงที่จิจะไว้ไปปีนตัดไม้ไผ่น่ะเออไม้ไผ่อันใหญ่แบบเอาไว้ไปปีนตัดไม้ไผ่น่ะบัดนี้รถแหกโค้งลงแบบคือมันต่อผิดข้างแล้วคนก็เพิ่งหัดขับไม้น้ำสินะ
เออ มันเลี้ยวไม่ได้แล้วพิษคางอ่ะ
เออมันเลี้ยวบ่ได้มันก็โค้งลงบัดนี้รถก็แหกโค้งมันก็ไปชนกับไอ้
เออ
ต้นไอ้ ต้นผักกระเดาน่ะพี่น้องผักกระเดานี่ต้นซ้ำนี่แหละแหกโค้งรถชนปึ้งบัดนี้ก็ปึ้งบัดนี้ไม่ใหญ่หน่อยนี่ อันไม้ไผ่นี่เสียบเสียบไม่ใหญ่หน่อยเสียบมั่งสีเลยเด้เสียบมั่งสีเลยแบบเลือดออกแบบอู้ยเจ็บหลายพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เลยพี่น้องก็เลยแบบ งวดนั้นก็เลยบ่ได้ขายลอตเตอรี่บ่ได้ก็เลยบ่ได้ขายลูกชิ้นเนาะเพราะว่า ทุกขลาภพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ฮู้ว่า
มีโชคแล้วก็มีเคราะห์
มีโชคแล้วก็มีเคราะห์เออนั่นล่ะ บัดทีนี้ก็เลยเจ็บโอ้ยเจ็บจนบัดนี้จนแบบเสื้อบ่ต้นต้นผักกระเดาอะนะอันมันถลอกนะยิม
เออ
ใช้เวลา สี่ห้าปีข่อยผ่านไปเมื่อใดข่อยเห็นต้นผักกระเดาน่ะก็ ห้อยก็ยังเป็นแวงอยู่ซั่นน่ะเออมันเป็นมันเป็นตาประทับในต้นนั่นเลยนะ
ไปต่อพ่วงทั้งนั้นมันจะเคยมันจะเคยเลี้ยวได้นี่เว้ย
เออ นั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะบัดนี้ก็เป็นอันมันเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าทุกขลาภเนาะ แล้วบัดนี้ผ่านมาไม่ย้อนเนี่ยก็เริ่มเริ่มเล่นหวยเป็นเริ่มเล่นหวยเป็นแต่ก็เล่นบ่หลายดอกเล่นแน่บ่เล่นแน่นะ แล้วผ่านมาชีวิตก็ผ่านมาจนว่าได้ ได้ลูกอัน สองคนเนาะ สองคนบัดนี้ ช่วงนั้นยิ้มเอ้ยบัดนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงอัตคัดอีหลี
อืม
มีงานเฮ็ดอยู่แต่ว่าหมุนบ่ทันพี่น้องหมุนบ่ทันเพราะว่าหนี้สินหลายเนาะ
อืม
หนี้สินหลายบัดนี้โอ้ยคิดในใจให้ถือเลขแน่นะให้ถือเลขแน่นะพอได้พอได้ส่งงวดรถพอได้ส่งหนี้ส่งสินให้มันได้จังซี่นะ
อืม
บัดนี้ก็เลย ก็เลยยกมือไหว้สาธุให้ถือเลขแน่สั่นต่อก็ซื้อมาตลอดก็บ่ถือดอกก็บ่คิดว่าเจ้าของสิทุกขลาภอิหยังอีกดอกก็คือ ก็ก็ลืมไปเลยเรื่องทุกขลาภน่ะบัดนี้ก็เลย บัดนี้อยู่อยู่อยู่กับฝันอีกพี่น้องจำได้จนถึงมื้อนี่ฝันว่ามีคนมาบอกเลขอีกนะพี่น้อง เขามาบอกเลขตัวเจ็ดสี่หนึ่งเนาะมาบอกเขานะในฝันนะ พี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นบัดนี้ตื่นขึ้นคิดในใจ ป๊าดจะต้องซื้อแท้ๆแต่ซื้อบ่หลายเด้พี่น้อง ตอนนั้นซื้อ ห้าสิบคูณห้าสิบเนาะเจ็ดสี่หนึ่งนะห้าสิบคูณห้าสิบบัดนี้ก็ซื้อสองตัวอีก ก็คือออกอีหลีพี่น้องแต่ซื้อตัวอื่นหลายเด้ก็ซื้อหมดประมาณสี่ห้าร้อยเนาะแต่ว่าซื้อตัวนี้น่ะบัดนี้ก็เลยอั่น มันออกมาอีหลีพี่น้องเอ้ยอู้ยดีใจจนมาฟ้อนเตอฟ้อนเตอเลยดีใจแฮงนะยิ้ม
อืมได้ได้
ป๊าดก็เลย
ได้โชคสามตัวทุกทีเลย
เออก็เลยคิดว่าอู้เทวดามีตาอหยังสินะได้โชคสามตัวแต่ก็ใส่บาตรอีกนั่นแหละยามเช้าก็ใส่บาตรนั่นแหละ บัดทีนี้อั่น พี่น้องเอ้ยทุกขลาภอีหลีได้เงินตอนนั้นได้เงินมารู้สึกว่าจะ สามหมื่นกว่าบาทหรือจังใดเนี่ยถือเลขเนาะวันนี้ก็ได้ไปใส่ได้ก็ไปก็ได้ไปโปะหนี้ได้ไปโปะหนี้ก็ บ่ได้โปะแต่คือใส่หนี้งวดรถที่ค้างไว้นะเกือบสองหมื่นเนาะ แล้วบัดนี้ผ่านไปบ่ถึงสามมื้อพี่น้อง ขับรถนะยิม
รถอันไหนปิกอัพเนี่ย
แม่นขับรถปิกอัพนะพี่น้อง อันขับไปซื่อๆนี่พี่น้องไปไปเอางานแผ่เขาหยิบเนาะ
อืม
ขับไปซื่อๆนำทางนี่อยู่บ่อยู่รถคันหน้าที่ที่ในถนนในถนนในบ้านเนี่ยอยู่บ่อยู่รถคันหน้าน่ะ อันขับแซงเข้าไปบ่ถึงสองเมตรอยู่บ่อยู่เขาหยุดเกือกแล้วก็ถอยปึ้งมาชนหน้ารถเฮาน่ะพี่น้อง
เสียอีก
เสียอีกบัดนี้ทุกขลาภอีกบัดนี้ โอ้ยก็เลยว่าอัน อันมันเป็นอีหยังมันคือเป็นจังซี่เนาะดวงไงบัดนี้ก็เลยเงินที่เหลือก็เลยได้ไปซ่อมรถก็เออ เจ้ากันไปเนาะ
ได้ไม่ได้ไปอาบน้ำมนต์นะมาส่งใหม่
เออเขาก็เขาก็ถามว่าคู่กรณีจ่ายบ่ ก็เขาก็จ่ายให้อยู่แต่ว่ามันก็ เขาก็ต้องซ่อมเติมเพิ่มนะพี่น้อง เออ บัดทีนี้ก็ผ่านไปเนาะ บัดนี้ก็ผ่านไปพี่น้องก็ ก็สังเกตว่าทุกครั้งน่ะที่ถูกหวยก็จะเป็นจังซี่แทบทุกครั้งเด้ แต่ก็บ่ยอมบ่ยอมล้มเลิกบ่ยอมอันนี้นะยีบ่ยอมล้มเลิกบ่ยอมอันนั้นนี่เนาะ
อืม
บัดทีนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง แฟนน่ะป่วยหนัก <coughs> แฟนป่วยหนักเนาะบัดนี้ ก็เลยซื้ออายุของแฟนเนาะพอ พอแฟนป่วยน่ะหนักก็เสียเงินหลายเนาะ บัดนี้ก็ ติดหนี้ติดสินเขาหลายหลายเนาะบัดนี้ก็เลย พอออกมาพอแฟนออกจากโรงพยาบาลมาก็มาถือเลข อันนี้อันนี้คือทุกขลาภมาก่อนแล้วก็มาถือที่หลังเออก็คล้ายๆกับรางวัลปลอบใจจังซี่นะ จากนั้นมาแม่ใหญ่หน่อยก็บ่เคยถือเลขแบบไม่เคยถูก บ่เคยถูกแบบ อันหลายๆบ่เคยถูกสามตัวเลยถูกแต่สองตัวนิดๆน้อยๆนิดๆน้อยๆตลอดเนาะ
สามตัวนะอืม
บัดทีนี้ มีมีสามปีที่แล้วแหละพี่น้องอยู่บ่อยู่งวดนั่นนะ อยู่บ่อยู่จักแม่ใหญ่หน่อยเป็นหยังคือตาเขม็นข้างขวาน่ะยิ้ม
อืม
ตาเขม็นข้างขวามาแบบว่าเป็น เป็นเดือนเลยเด้แหละก็เลยซื้อเลขก็ลองซื้อเลขเนาะเอาซื้อก็ถูกร้อยคูณร้อยก็ถูก ถูกเลขสองตัวนะถูกร้อยคูณร้อยมันงวดต่อมาก็ถูกอีก แต่ว่าบ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นแต่ตาเนี่ยแต่ว่าตาเนี่ยเขม็นข้างขวาตลอดเนาะแต่เฮาก็มักเฮ็ดบุญเนาะเฮาก็เฮ็ดบุญตลอดสินะ
อืม
แล้วอยู่บ่อยู่ก็ มาถือเลขสามตัวทั้งโตทั้งเต่งทั้งสองตัว ถือแบบชนิดเมื่อนั้นไปตัดฟืนน่ะซื้อเลขไว้แล้วไปตัดฟืนเนาะ ไปตัดฟืนมันนี่ตาเขม็นข้างขวาเอ๊ะมันเป็นหยังคือเขม็นมาเดือนสองเดือนแล้วเนาะแล้วก็ถือเลขมาตลอดเลย บัดนี้ก็เลย <coughs> บัดนี้ก็เลยอัน มาถือเลขสามตัวสองตัวนั่นแหละพี่น้อง บัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็น เป็นทุกขลาภที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หรือสำหรับแม่ใหญ่หน่อยเนาะแบบว่า อยู่อยู่แม่ใหญ่หน่อยก็ได้ ในเมื่อเสียลูกสาวอะไรพี่น้องเนาะเมื่อ เมื่อสามปีที่แล้วเนาะ
เคาะใหญ่
แม่น ไป เสียลูกสาวโดยแบบ โดยบ่น่าบ่น่าจะเกิดขึ้นจังซี่นะพี่น้องเนาะ
ไหวกินไหม
มันไว้จนแบบ แม่ใหญ่หน่อยนี่คือเฮ็ดเฮ็ดใจบ่ได้เลยนะพี่น้องแต่ว่าขอขอข้ามขอข้ามช็อตนี้ไปเนาะเพราะว่า บ่อยากเอ่ยถึงเนาะสักมื้อใดที่ว่า ทำใจในเรื่องนี้ได้ละสิสิมาบอกให้ฟังเนาะ เพราะซุมื้อนี้แม่ใหญ่หน่อยพยายามใช้ชีวิตแบบ ใช้ชีวิตแบบอยู่กับนักแสดงอยู่กับอิหยังหลายๆเพื่อที่จะทำใจในจุดนี้สินะเพราะว่า อันการเฮ็ดคลิปการเฮ็ดหยังมันเฮ็ดให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่หน่อยมีเสียงหัวเราะมีหยังอยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้ว่าซั่นเถาะ แล้วพอแม่ใหญ่หน่อยเสียลูกสาวไปพี่น้องเชื่อบ่ ผ่านมาเดือนนึงแม่ใหญ่หน่อยซื้อเลข ซื้อแบบบ่ได้อิหยังบ่ได้หวังอิหยังได้ซื้อแบบ คิดในใจว่าเจ้าของทุกขลาภมาตลอดก็เลยซื้อซื้อบ่งวดนั่นหลังจากที่เสียลูกสาวน่ะ แม่ใหญ่หน่อยถือเลข เกือบห้าร้อยบาทนะพี่น้องในชีวิตนี่นะเกือบ
สามตัวบ่
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งโต๊ดทั้งเต็งทั้งแบบ จักมันมาแต่ไสพี่น้องซื้อก็บ่ได้มากเด้ ซื้อแล้วก็ถือแทบทุกเจ้าเลยนะพี่น้องถือถือแทบทุกเจ้าเลยเนาะ เป็นแบบ เป็นทุกขลาภครั้งยิ่งใหญ่แล้วพอแม่ใหญ่หน่อยคิดว่า เออเสียลูกสาวแล้วก็คิดว่า
มีโชค
อืม ก็เลยคิดว่าในชีวิตเจ้าของนี่ ไม่เคยได้โชคอหย่างที่ว่า ไม่เคยได้โชคอหย่างที่ว่าได้มาง่ายๆเลยนะยิมทุกครั้งที่ได้โชคมาจะต้อง
เสียนู่นเสียนี่เลย
จะต้องเสียทุกครั้งเลยจะต้องมีอันจะต้องมีอันเป็นไปทุกครั้งสินะ
อืม
แต่ว่าถามว่าซุมื้อนี้แม่ใหญ่หน่อย เล่นบ่ก็ ก็เล่นแน่เนาะจ้ะเนาะเล่นแน่แต่ก็
สองร้อยสามร้อย
บ่อืมพอบ่ได้
พอได้รุ่นน้ำเขา
เล่นอืมพอได้ลุ้นนำเขาบ่ก็บ่หวังอิหยังแต่ว่า พอได้มานั่งเว้ากับแม่ใหญ่จ้อยมื้อนั้นน่ะเรื่องเรื่องหวยนั่นล่ะก็เลยมานั่งคิดเจ้าของเออชีวิตที่ผ่านมานี่ ทุกขลาภมาตลอดเนาะทุกครั้งที่ได้ก็คือจะเสียจะเสียทุกครั้งเลยพี่น้องเนาะ ก็เลย มานั่งคิดว่าต่อไปก็คือสิบ่อยากได้แล้วบ่อยากได้เงินบ่อยากได้เงินจากทางนี้แล้วจังซี้นะมานั่งคิดมานั่งคิดเมื่อคืนน่ะพี่น้องก็เลยสิเอาเรื่องนี้มาเว้าแบบเป็นอุทาหรณ์เนาะจ้ะเนาะเคยได้เบิ่งในช่องหลายๆช่องที่ว่าเขาถูกลอตเตอรี่แล้ว เขาก็เกิดแบบ เกิดอันเหตุการณ์ร้ายๆกับครอบครัวกับอิหยังเขาจั่งซี้เนาะ แม่ใหญ่หน่อยคิดว่า มันน่าจะเป็นน้ำหนักมันน่าจะเป็นแบบถ้าบุญเฮาบ่ถึงนะพี่น้องถ้าบุญเฮาบ่ได้สะสมมาหลายนะเฮาสิ เฮาสิได้โชคจากทางนี้นะคือว่า ยากเติบอยู่นะจ๊ะเนาะ กะมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อที่มารับชมแม่ใหญ่หน่อยจ้ะขอบคุณเพื่อนๆ
วันนี้ก็ซื้อซะเด้อเจ็ดสี่หนึ่ง
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้
พี่น้องทั้งหลายคน
ย แม่จอยแล้วว่าคันคันวันนี้คันคันบ่ออกตัวนั้นเนี่ยจักเราสิไปลี้อยู่ไสพี่น้องเบิ่งอันแม่ยายจอยแล้วว่าคันเราคันเราบ่ถูกเนี่ยพี่น้องเบิ่งคลิปหลายๆเขาว่าแม่ยายจอยเจ้าสิไปลี้อยู่ไสอุ้ยสิไปลี้อยู่ไสเนาะหาบ่ลี้แน่เด้อ
เขาไม่
<laughs> เพิ่นว่านะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า